Neville นะคะบอกว่า Fancy assemble imagination fuses นะคะแปลว่าความเพ้อฝันเนี่ยแค่เอาสิ่งต่างๆเนี่ยมารวมกันนะแต่จินตนาการเนี่ยหล่อหลอมทุกอย่างให้กลายเป็นหนึ่งเดียวนะจ๊ะ เวลาที่เราเพ้อฝันกลางวันนะเราอาจจะเห็นตัวเองเนี่ยขับรถหรูนะไปเที่ยวญี่ปุ่นนั่ง First Class นะคะเจอรักแท้นะคะได้บ้านในฝันเนี่ยแต่ทุกภาพเนี่ยมันแยกแยกกันอยู่นะมันกระจัดกระจายนะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยไม่มีความต่อเนื่องไม่มีความจริงที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรากลายเป็นคนคนนั้นจริงๆนะนี่ก็คือ Fancy นะมันเป็นแค่การรวมภาพเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ Imagination เนี่ยมันคือการหลอมรวมทุกอย่างจนเป็นจริงใช่ป่ะเขาใช้คำว่า fuses นะแปลว่าหลอมจนเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาที่เราจินตนาการอย่างมีพลังนะเราไม่ได้แค่มองภาพนะแต่เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นนะเรารู้สึกเป็นคนนั้นแล้วจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะเชื่อสนิทใจเลยว่าเนี่ยแหละคือของจริงนะคือเราจริงๆแล้วเมื่อเราเนี่ยเป็นภายในนะโลกภายนอกเนี่ยก็จะปรับตามนะไม่ใช่เพราะภาพในหัวนะแต่เป็นเพราะเราเนี่ยได้เปลี่ยนความถี่ของตัวเองแล้วนะคะ Fancy นะเพ้อเจ้อไปวันๆนะเพ้อฝันไปวันๆเหมือนเอาของมาวางเรียงๆนะแต่ไม่มีพลังในการสร้างอะไรเลยได้จริงนะ Imagination เนี่ยก็คือการหลอมสิ่งนั้นเข้ากับจิตนะจนมันกลายเป็นเราเรากลายเป็นมันนะจ๊ะ และจุดเปลี่ยนระหว่างเพ้อฝันนะความเพ้อฝันกับพลังที่สร้างชีวิตเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยได้รู้สึกและเป็นคนในภาพนั้นแล้วหรือยัง